สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้แม่ลุงก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูถั่วดำน้ำกะทินะคะ หรือว่าถั่วดำต้มกะทิค่ะ มาพร้อมกับเคล็ดลับวิธีต้มถั่วดำนะคะ ให้นุ่มแล้วก็เปื่อยเร็วนะคะ ไปจดสูตรและขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่ลุงอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่ลุงก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูถั่วดำน้ำกะทิค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ อันนี้คือถั่วดำประมาณครึ่งกิโลนะคะ ทุกคน ก่อนอื่นเราก็จะนำถั่วดำเนี่ยมาล้างให้สะอาดดีเลยนะคะ ล้างสักประมาณ สองถึงสาม น้ำนะคะ จนกว่าเราจะมั่นใจดีค่ะ พอเราล้างถั่วดำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ จากนี้นะคะก็ให้ใส่น้ำอุ่นลงไปค่ะ ใส่พอท่วมถั่วนะคะ อ่า ประมาณนี้นะคะ แช่ทิ้งไว้ประมาณ สอง ชั่วโมงขึ้นไปนะคะ จากนี้นะคะก็ให้เพื่อนๆนำภาชนะมาปิดไว้นะคะ หรือว่าฝาหม้อปิดไว้ให้สนิทค่ะ อ่า ตอนนี้นะคะทุกคนแม่ลุงก็ได้แช่ถั่วดำได้ครบเวลา สอง ชั่วโมงแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่เลย น้ำเขาจะแห้งแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าถั่วของเราเนี่ยดูดซับเอาน้ำนะคะ อ่า วิธีนี้นะคะก็จะช่วยให้เราต้มถั่วดำได้นิ่มเร็วนะคะ อ่า เดี๋ยวเรานำถั่วดำเนี่ยไปต้มกันค่ะ ต่อไปนะคะทุกคนเราก็จะนำถั่วดำเนี่ยมาต้มให้สุกนุ่มดีเลยนะคะ ต้มเคี่ยวไปเรื่อยๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะทุกคนแม่ลุงก็ต้มมาได้สักประมาณ สามสิบ นาทีแล้วนะคะ แม่ลุงก็เช็คดูแล้วนะคะ ถั่วดำของเราก็สุกนิ่มดีแล้วค่ะ ประมาณนี้นะคะ แค่นี้ก็ถือว่าเป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ จากนี้นะคะทุกคนเรามาทำในส่วนของน้ำกะทิกันค่ะ ใส่น้ำสะอาดลงไปพอประมาณนะคะ แม่ลุงก็จะใส่เป็นน้ำตาลมะพร้าวแล้วก็น้ำตาลทรายขาวลงไปนะคะ ในปริมาณที่เท่าๆกันค่ะ น้ำตาลมะพร้าวหรือว่าน้ำตาลปี๊บนะคะ เขาจะมีความหวานละมุนหวานนุ่มนะคะ ไม่หวานแหลม ในส่วนของน้ำตาลทรายขาวนะคะ ก็จะมีความหวานแหลม พอเราใช้ทั้งสองน้ำตาลนะคะ ก็จะช่วยให้รสชาติ อร่อยค่ะ แล้วก็จะคนให้น้ำตาลละลายก่อนนะคะ เพื่อนๆจะใส่เป็นใบเตยลงไปด้วยก็ได้นะคะ ยิ่งถ้าเราใส่ใบเตยลงไปด้วยนี่ยิ่งจะทำให้รสชาติของถั่วดำกะทินี่ หอมนะคะ อร่อย คนให้น้ำตาลมะพร้าวละลายดีเลยนะคะ พอน้ำตาลละลายดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่เป็นถั่วดำลงไปค่ะ ใส่ถั่วดำที่เราต้มไว้ลงไปเลยนะคะ ก็คนเขาสักหน่อยนะคะ ถั่วนี่นิ่มเร็วมากๆเลยนะคะแม่ลุงต้มแค่สามสิบนาทีเอง จากนี้ก็ใส่เป็นเกลือลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำกะทินะคะ วันนี้แม่ลุงเลือกใช้เป็นกะทิกล่องนะคะ ง่ายแล้วก็สะดวกดี แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยค่ะ อืม น่ากินมากๆเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวแม่ลุงจะรอให้เขาเดือดสักหน่อยก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ อ่า เพื่อนๆจะลองชิมรสชาติดูก็ได้นะคะ ว่าใครชอบรสชาติไหนมากกว่ากันเนาะ บางคนก็ชอบหวานนำ บางคนก็ชอบมันๆหวานๆ แต่ละคนก็จะกินรสชาติไม่เหมือนกัน ตอนนี้น้ำกะทิของเราเริ่มเดือดแล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นอันใช้ได้ค่ะ ไปค่ะทุกคน เราไปตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ถั่วดำน้ำกะทิของเรานะคะ ทำง่ายแถมอร่อยด้วยค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมเอาไปทำตามกันได้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ